ต้องรู้จักรักษาคำพูด แล้วก็ผู้นำที่ดีนะครับ บอกไว้เลยครับ ผู้นำที่ดีไม่ได้นั่งอยู่บนหัวคนครับ ผู้นำที่ดีนั่งอยู่ที่ไหนครับ นั่งอยู่ในใจคนครับ ต้องสามารถครองใจลูกทีมได้ ผมไปออกไปทำสายงานกับท่านเอมเมอรัลวิษณุอย่างเงี้ยครับ คือถ้าไม่กินข้าวก็ไม่กินด้วยกัน คือถ้าอดก็คือบางทีลูกค้าเยอะไม่ทันกินข้าวบางทีลืมมัวแต่คุยกันบางทีกินน้ำแก้วเดียวอยู่จนถึง2 ทุ่มอ่ะบางทีตั้งแต่ประมาณ9 โมง 10 โมงก็คือจริงๆก็มีโอกาสแวะไปกินได้ แต่ว่าก็ต้องรอ คือบางครั้งเขาก็ทำหน้าอยู่ แต่ถ้าเราเกิดไปนั่งกินอย่างเงี้ยแบบบางคนไปแบบเดี๋ยวลูกทีมเขาคิดไม่ดี แล้วก็ครองงาน บอกไว้เลยว่าที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ดวงนะครับ เกิดจากการวางแผน ถ้าใครอาศัยดวงคิดว่าสำเร็จเพราะว่าห้อยสมเด็จหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่สมเด็จธรรมดานะครับ สมเด็จฮุนเซน <laughs> โอ้มั่วจริงๆเลย <laughs> คืออยากให้ครองคือต้องวางแผน ร้านที่เปิดเยอะๆเนี่ยร้านอาหารที่เปิดในขอนแก่นเนี่ย ที่เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยถามจริงมีใครวางแผนให้ตัวเองเจ๊งไหมที่เจ๊งเพราะไม่วางแผนครับ ต้องมาศึกษาดีๆครับ แล้วสุดท้ายนะครับ หมดครับ หมดหรือยังครับ บอกไว้เลยอยากให้ทุกท่านตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจทำมันเข้าประชุม แล้วก็ออกพบลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่บางคนบอกต่อเนื่องสม่ำเสมอจำได้ไหมปีละครั้งเขาก็เรียกสม่ำเสมอนะครับหนูออกไปหาลูกค้าประจำเลย ปีละครั้ง อย่างสม่ำเสมอ เดือนละครั้งก็สม่ำเสมอ ถ้ามีโอกาสจริงๆ ถ้าทำทุกวันได้ทำทุกวันครับ จริงๆครับ เราลุยอย่างหนักในวันนี้ อาจจะขึ้น Crown Star โบนัสเดือนละแสนในอีก 5 ปีข้างหน้า อาจจะรวยเป็นเศรษฐีในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย ดีกว่าจนจนตายใช่ไหมครับ ท่านอาจจะได้เบนซ์ในอีก 5 ปีข้างหน้า ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งชาติใช่ไหมครับ ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ 6 เดือนแสน 1 ปีล้าน 5 ปีเกษียณทุกคนครับ สวัสดีครับ